สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิงเกษตรผสมผสานจ้ะ จากแต่ก่อนปลูกมันอย่างเดียวพี่น้อง พอเพิ่นมาปลูกผลไม้หลากใหม่หลายอย่างเลยจ้ะเป็นผสมผสาน ว่ารายได้เป็นจังไดเนาะต่อปีพี่น้องพิกัดสวนนี่ก็สิอยู่บ้านเนินงามหมู่8จ้ะ ตำบลย่าง อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลจ้ะ เป็นสวนของพ่อผู้ใหญ่บ้านเก่าผู้ใหญ่บ้านสามสมัยเด้อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่ขุนช้างบ่พ่อ
ครับผม
จ้า พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้าเจ้าของสวน พื้นที่เท่าไหร่พ่อที่เฮ็ดสวนผลไม้นี่
ผลไม้นี่ประมาณ5 ไร่ครับ
หาไร่เนาะ
5 ไร่ถึงสวนผสมผสานนี่ครับ
ปลูกหยังแน่จ้ะในหาไร่นี่
มี เงาะ แล้วก็ลำไย แล้วก็ทุเรียน
จ้ะ
แล้วก็เลี้ยงปลาครับ แล้วก็ปลูกมังกรนะครับ
แก้วมังกรนะ
ครับ ผสมผสานกับกล้วยอันไข่เป็นบางส่วน กล้วยน้ำว้ากำลังจะลงไปนี่เพราะว่าผมก็บ่มีเวลาว่างนะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกมื้อทุกวันครับ แล้วก็ปลูกมันน้ำหยด ประมาณ9 ไร่ครับ
เก้าไร่
ก็สำเร็จไปแล้วปลูกไปแล้วนี่ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเปิดน้ำใส่สวน ผลไม้ครับ
ไปย่างไปเบิ่งพ่อว่ามีหยังแน่
ครับ
จ้ะพ่อเฮ็ดมาแล้วจักปีแล้วจ้ะในสวนนี่
อันสวนนี่ครับ แต่ว่าก็10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วบ่พ่อ
10 กว่าปีเพราะว่าช่วงระยะนั้นก็ขาดผู้ดูแล
โอ้
คือผลไม้ม้วนนี่มันก็ได้13 14 ปีแล้วนี่ครับ
จ้ะ
เป็นหน่วยเบิดแล้วก็ มันก็ตายไปนำ ขาดผู้ดูแลนะครับบอกง่ายๆซะ
จ้ะ บักทุเรียนก็มีเนาะพ่อเนาะนี่
ครับทุเรียนก็มีได้ประโยชน์มันอยู่เดียวนี่ก็มีอยู่เหลืออยู่5 ต้นต้นที่มันบ่ตาย
โอ
<laughs>
้
แต่ว่าก็เป็นหน่วยก็สมควรอยู่ครับ
จ้ะ
นี่ก็กำลังใส่ดอก
ต้นมันอายุหลายๆนี่มัน เป็นโรคบ่พ่อ
เป็นครับเพราะว่าถ้าเฮาขาดรักษาก็ต้องเกิดด้วงครับด้วงมันสิเจาะเฮาต้องพยายามเบิ่งเรื่อยๆ
บ่
เฮาก็ต้องขาว่ามันเจาะมันเปียกมันบ่อนไหนเฮาก็ไปแกะออกใส่ขึ้นบันไดขึ้นไปไปแกะ เอาหนอนออก คือมันเป็นด้วงเจาะ ลำต้นแต่ว่าตายเรื่องอื่นบ่เกี่ยวบ่ใครมี
บ่
ครับมีแต่ตายเรื่องด้วงเจาะ ผลไม้แถวนี้
เฮาเบิ่งว่ามันเป็นยางออกบ่พ่อนั่นยางมันย่อยบ่
ครับมันเป็นยางออกมันจะเปียกออกนะกลางคืนเขาก็ต้องไต่ไฟเงี้ยงเบิงบางที่ก็เป็นมะลิมนสิมากลางคืน
จ้ะ
มะลิไล่นี่มันสิมากลางเว้นครับ
โอ
มันสิ้มาไข่ใส่น้ำต้นมัน แล้วมันก็สิแตกออกประมาณ 2-3 มื้อนี่มันสิ ออกไปจอเป็นดวงน้อยๆไปจอของเฮา เฮาก็ต้องมันรักษาคันเฮาบ่รักษามันก็ทำให้ต้นไม้เฮามันตาย คือว่าจอนี่มันสิลั่น หั่นเงาเลย หั่นเป็นช่วงเป็นช่วงคือที่เห็นนี่มันจอนี่ครับ
จ้ะ
ผมไปธุระมาผมมาเห็นแล้วผมก็เลยเอามีดจิ้มออกจอออก ถ้าบ่จอบ่ได้ครับ
ต้องเอามีดจิ้มออกเลยบ่พ่อ
เอามีดใบมีดหรือว่าอันคัตเตอร์เฮาแข็งๆนี่เฮา งัดออกนะจอ
โอ้ ต้องรักษาที่ต้นเหตุมันเลยเนาะ
จอ ครับผม
ได้ใช้ยาอย่างอื่นนำบ่พ่อรักษาได้บ่
อันยาก็มีส่วนคือกันครับ แต่ว่าหาส่วนน้อย
ส่วนหน่อยจ้ะ
ส่วนน้อย
อันนี้สิเป็นบ่อปลาเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่อปลาครับ นี่ก็บ่อปลานี่ครับ แต่ว่ามันม่วนนี่มันเป็นปลาน้อย
บ่
กำลังลงตัวนั้นปลาใหญ่ครับ
โอ้ปลาหยังพ่อในนี่นี่
ตัวนี้ปลาอีสบครับ ตัวนี้ปลาดุก ใหญ่แล้วก็เอาออกไปแล้ว2 บ่อครับ
โอ้
เอาออกไปอัน จำหน่ายก็พอ เป็นอันนี้
ตัวนี้เป็นปลาดุก
ตัวนี้ปลาดุกเกลือเหลววังหันนั่น
อุ้ยตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ปลา
ครับม้วนนี่ใหญ่ครับ
จ้ะ
4 โลขึ้นนะ เพราะว่าจับขึ้นเรื่อยอยู่
พันธุ์ใดนี่พ่อ
รัสเซียครับ
รัสเซีย
พาเรารัสเซียพาเรา
บ่
ครับ
เลี้ยงได้จักเดือนแล้วพ่อนี่เป็นตาเบิ่งแท้
ตัวนี้2 ฝนแล้วดิ
สองฝนแล้วโอ
โอ้ 2 ฝน3 ฝน้แล้วล่ะ
ซ้ำกันกับอยู่เฮือนเลยใหญ่แห้งเด้
<laughs> 3 ฝน
<laughs> จ้ะ บ่อขนาดเท่าไรเนาะพ่อนี่แต่ละบ่อที่พ่อเฮ็ดนี่
บ่อนี่คือ กว้าง2 เมตร ยาว4เพราะว่ามีเอาแห้งกลเองนะครับ
เอ้าแม่นบ่พ่อ
ครับผมเอากำลังผมเองกลเอง
จ้ะ
4 บ่อนี่คือหาบ่อนั่นผมก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก เฮ็ดเป็นบ่อปุ๋ยหมักแล้วก็เอาใบไม้ใบหยังลงทำสวนเฮ็ดปุ๋ยหมักใส่ ผลไม้ของเฮานี่แหละพืชเฮาสิปลูกสิฝังนี่แหละครับ
จ้ะ
ครับ
ร่มรื่นดีแห้งมีบ่อปลาพร้อม
<laughs> ครับ
โอ้ บักเงาะนี่ มันสิออกผลผลิตช่วงไหนพ่อนี่เห็นดอกแล้ว
ออกดอกนี้มันก็สิพูดแล้วก็สิเข้ากันกับอัน เดือน พฤษภา
ประมาณพฤษภาเนาะ
แม่น
บักเงาะออกก่อนทุเรียนบ่พ่อหรือจั่งใด
ก่อนครับ
ก่อนเนาะ
ก่อนทุเรียนนี่มันอยากดนตัว
บ่
มันก็สิ ดนกว่าบักเงาะ
ลำไยก็มี
ครับ
กล้วยเป็นกล้วยไข่บ่พ่อ
กล้วยไข่ครับกล้วยไข่
กล้วยไข่กำแพงแม่นบ่เพิ่นเอิ้น
แม่นครับ
ขายจั่งใดพ่อนี่ สำหรับกล้วยนี่
ก็
เป็นเครือเลยบ่
โอ้ยก็บ่ได้ เป็นเครือครับเป็นเครือ
โอ้
ขายเป็นเครือ
สมมุติที่แนมเห็นนั่นเครือนั่นจักบาทพ่อนั่นที่แนมเห็นน่ะ
ห้วยบ่แม่นยายเราบ่แม่นเราขาย100กว่าบาทอยู่บ่
บ่โอ้ซื้อว่าราคาดีอยู่เลยเนาะพ่อเนาะ
อ่า 105 110บาทเนี่ย
ประมาณ110 บาทพี่น้อง
110บาท
ผลปลาก็บุบบับบุบบับอยู่
ครับ
ทางนี้ก็สิเป็นมันสำปะหลังน้ำหยด
ครับ เป็นน้ำหยดเป็นอัน ต้นที่ทุเรียนปีหน้าเนี่ยอาจจะออกดอกครับตัวนี้ออกดอกเลย
จักปีพ่อนี่
4 ปีกว่าล่ะ
4 ปีกว่า
อาจการสิส้น5 ปีสิมานี่ก็คือออกดอก
โอ้ บักเงาะเด้พ่อทางนั้น4 ปีคือกันบ่จ้ะนั่น
เงาะก็4 ปีแต่ว่าเป็นหมากแล้ว
โอ้
<laughs> มาเงาะ
เป็นหมากแล้ว
เป็นแล้วครับเป็น
มันเริ่มเป็นตั้งแต่จักปีพ่อสำหรับบักเงาะ
ห้วยปีกายนี่4 ปีมันก็3 ปีนั้นเป็นแล้วของผมนี่
3 ปี
ครับเป็นหน่วยละปีแล้ววางหันก็บ่เท่าที่ควรปีนี้คือเป็นหลายครับ
โอ้
เป็น
แม่นบ่จ้ะถ้าสมบูรณ์2 ปีก็มีดอกได้ซิมเนาะ
ครับ แม่นครับ การรักษาได้ครับ
หมากลำไยก็ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้ว
ต้นพันธุ์ทั้งเบิดทุกอย่างนี่พ่อซื้อมาแต่ไสจ้ะ
ผมซื้อมาตั้งแต่ ลำยืนก็มี แล้วก็มาแต่อันนี้เขาเจ้า เอามาลงอยู่ตลาดคลองถมมันปลาขาวนี่ก็มีครับ
โอ้
เริ่มต้นมันอีหลีนั่นเอามาจากจันทบุรี
หมูรุ่นใหญ่นั่นบ่พ่อหมูรุ่น10 กว่าปีเนาะ
ครับจันทบุรี ครับ
เพิ่นซื้อมาแต่กี้10กว่าปีก่อนนั่นราคาเท่าใดพ่อต่อต้น
20 บาทครับ
20 บาทแค่นั้น
ครับ20 บาท
บักเงาะบักทุเรียนนี่บ่พ่อโอ้บัดเดี๋ยวนี้เด้พ่อนี่
แมน โอ้ยเดี๋ยวนี้100 กว่าบาท
100 กว่าบาท
150นี่ยังบ่เท่าใดเลย รุ่น
จ้ะ
พอปานกลางยังเสี่ยงอยู่การปลูกยังเสี่ยงอยู่ หลายแต่ตาย
น้อยๆเนาะ
ครับ
มันน้อยหลายมันก็เสี่ยง
ครับ
โอ้แสดงว่าปีนี้ก็สิได้ผล จากบักเงาะเนาะพ่อเนาะรุ่นน้อยเนาะ
ครับรุ่นน้อยนี่เอาก่อน
นี่แนมเห็นนี่ บ้านน้ำร่องนี่พ่อปลูก
ปลูกบักอื้อครับ บักอื้อบักแตงแล้วก็
จ้ะ
มีการ ทั่ว ดินสงก็ถอนออกไปแล้ว
โอ
กำลังลูกเอาอันนี้มาลงอีกใหม่เป็นแตง
้
บ่ให้มันว่างนะคือว่าให้มันว่างมันก็เป่าว่างเฮาซื่อๆคันมันใหญ่มาอีหลีเฮาก็จังค่อย
จ้ะ
ปล่อยบาด ให้ต้นไม้เฮาได้ผลแล้วเฮาก็ เลิกม่วนหมู่นี่ เพราะว่าเฮาก็สิปล่อยไว้ซื่อๆก็ดินเฮามันเปล่าว่างไว้ก็คือปลูกผักปลูกมี พอได้กินพอได้เหลือกินก็ขายล่ะบอกง่ายๆ
โอ้จ้ะ
ครับ แล้วก็ทั้งนั้นก็ข้าวโพดแน่
เออ
แล้วก็ม่วน ทางใต้นั่นก็พอกับปลูกเป็นมันน้ำหยด
งามดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็ พอเบิ่งอยู่
จ้ะพ่ออันให้ถามเรื่องลำไยเนี่ยพ่อนี่อายุมันจักปีแล้วพ่อ
ครับ 4 ปีครับ
4 ปี
นี่นะ4 ปี
เริ่มเอาหน่วยตั้งแต่จักปีพ่อ
ปีนี้ละเริ่มปี4นี่ละ
ได้ลาดสารบ่พ่อ
ผมทดสอบเบิ่งนี่ทดสอบน้อยหนึ่งนี่คือม่วน3ต้นนี่ผมทดสอบมันก็ออกอีหลี4ต้นแม้ต้นนั้นบ่ได้ลาดเนี่ยลองเบิ่งว่า
โอ้
มันสิเป็นจังไดนะพอดีมันก็ออกผลคือที่เฮาคิดไว้
จ้ะ
ครับ
ต้องต้นมันสมบูรณ์บ่พ่อจังเอาได้
แม่นต้นสมบูรณ์
อายุมันต้อง4 ปีบ่
4 ปีครับ
4 ปีพี่น้อง
4 ปีได้นี่
ปลูกห่างเท่าไหร่พ่อมันดีสำหรับหมากลำไยนี่จ้ะ
ลำไยนี่คันเว้านำ พ่อเว้านั่นว่ามันต้อง8คูณ8
8 คูณ 8
แม่นตัวนี้มัน6คูณ6
โอ้
8คูณ 8 ครับ
8 คูณ 8สิดี ตัวนี้พ่อปลูก6 คูณ 6กับว่าทีอยู่เนาะพ่อเนาะ
6 คูณ 6ครับแม่น
มันสิส่งพุ่มออกใหญ่บ่
นี่ล่ะมันก็ออกปุ่มคันมันอันนี้หลายเฮาก็ ทำสาวมันซิดออก คันมันเฟื่อยแห้ง
จ้ะ
ครับ
โอ้เวลาออกผลผลิต
ครับ
ก็คือสิเป็นตะเบิงแห้งเนาะพ่อเนาะยามมันเป็นหน่วยเนาะเทิงบักลำไย
ครับ โอ้ยวันนี้เป็นหน่วยมันเป็นเฟื่อยลงตัว เงาะผมคือการเขาเจ้ามาเห็นก็โอ้ยเป็นตาอ่อนสอนมันเลาะทางนะมันเป็นเฟื่อยอยู่น้อยๆน้อยซ้ำนี่เก็บได้นะ
จ้ะ
มันก็กองลงบัดมันสุกมันเป็นตะเบิง
อันสารที่เอามาลาดนี่แพงบ่พ่อถามเพื่อพี่น้องเฮาผู้อยากเฮ็ด
กาบ่แพงดอกครับไปตามร้านเกษตรเขาเจ้าว่าบอกว่าสารลาดบัก อันลำไย แต่ว่าหมวดทุเรียนผมบ่ได้ใส่มันดอกหมวดเงาะบ่ได้ใส่ผมลองเอามาใส่เบิ่ง
ธรรมศาสตร์เนาะ
ว่ามันก็ได้ผลนะมันก็ออก
อันต้นอายุ4 ปีเฮาใส่จักกิโลพ่อ
เว้ยบ่พอกิโลใด
บ่
5 ขีดก็ยังบ่ถึงซ้ำ4 ขีดเท่านั้น
สั่งประมาณ4 ขีดต้นขนาดนี้เนาะ
ครับ ครับ4 ขีด
เฮาเบิ่งต้นอันลาดจังได๋พ่อน้ำส่งปุ่มเลยบ่
บ่ครับเฮาก็น้ำหอมมันเฮาก็หว่านแล้วเฮาสมน้ำเฮาก็โหดๆๆๆไปนี่นะ
จ้ะ
โหดน้ำบริเวณห่มมันน่ะนะเฮาบ่ต้องไปใส่เหงาใส่ห่ม
เออ
เพราะว่าหากฝอยมันสิมา รับรัศมีของ ใบทั้งงามันนี่
อันบักลำไยนี่ก็ราคาดีอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่รู้20 บาทดอก
ครับ
จ้ะ ก็ถือว่าน่าปลูกน่าเฮ็ดอยู่พี่น้องบ่แม่นมันสิดูแลรักษาง่ายกว่าบักทุเรียนอยู่บ่พ่อ
ครับ โอ้ยง่ายกว่าครับ
แต่ว่ามันก็ราคาก็คนละอย่างเนาะคือว่าล่ะ
<laughs> ราคาคนละอย่างรักษาง่าย
ต้นนี้ บ่ได้ลาดแม่นบ่พ่อนี่
บ่ครับบ่ผมบ่เฮ็ดลองเบิ่งว่ามันเป็นจังไดจงไว้ให้มันอันนี้มันก็ยังสิออกยอดอยู่นี่สิออกอันนี้
โอ้ จ้ะ ทางเฮา
คันมันสมบูรณ์มันออกไวครับ
แม่นบ่พ่อ
ครับถ้าบ่สมบูรณ์มันก็บ่ออกคือกัน
อืม
ก็เบิ่งใบเบิ่งต้นมันเบิ่งคันใบ ขาวๆงอกๆแน่น่ะมันก็มันบ่ถือว่ามันบ่สมบูรณ์
บ่
ถ้าใบมันเขียวมันแหล่นี่ก็ถือว่าต้นมันสมบูรณ์
โอ้ว่าแต่กำหนดแต่อายุมันซื่อๆบ่แม่นต้องสังเกตใบต้องสังเกตอันนี้นำเนาะ
ครับสังเกตนำครับครับสังเกตนำ
อืม เฮ็ดมันน้ำหยดก็งามพี่น้อง
ครับ ม่วนนี่ก็ <laughs> แต่ว่าปลูกบักทุเรียนไปอยู่นี่156ต้น ครับนี่ม่วนหน่อย
โอ้ม่วนหน่อย
ปลูกผมปลูกไว้กะว่าปีหน้าผมก็เลิกปลูกมัน ผมก็จะเอาผลไม้แนวอื่นมา
อืม
ย้ายน้ำร่อง
จ้ะ
เพราะว่าเฮาก็สิเลี้ยงต้นทุเรียนเฮาให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะ
อื ม
นี่เฮาก็ได้6 เดือน ผมมาลง
เป็นพันธุ์หมอนทองบ่พ่อ
ครับหมอนทองเบิดผม
ปลูกจั่งใดพ่อระยะห่างจั่งใด
ตัวนี้6 คูณ 6คือกันครับ
6 คูณ6
ครับ
อืม
6 คูณ 6
เป็นดินแดงงามดีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืม อันนี้มันสำปะหลังเฮานี่ซ้ำเป็นพืชพี่เลี้ยงให้เพิ่นได้แม่นบ่พ่อ
ครับเพราะว่าคือว่าบ่ให้มันแห้งแห้งนะ
อืม
จักหน่อยเพิ่นก็สิเป็นความดูดซึมแต่ว่าชุ่มชื้น
อืม
แล้วก็คันมันใกล้หลายเราก็ชิดออก
อืม
ให้มันโล่งไว้
จ้ะ
คือว่าการให้มัน ดูดอาหารดูดอากาศมาใส่กันนะ
อืม
เพิ่นนี่ให้น้ำแห้งก็บ่ได้ ให้น้ำน้อยก็บ่ได้ให้พิจารณาเบิ่งว่าพอเปียกก็พอหยุด
อืม
คันเฮาให้แห้งหลาย มันแฉะหลายมันก็เป็นโคนเน่า
บ่
มันก็เป็นทำนอง
อืม
แต่ว่าคันเว้าง่ายๆว่าคือคันดินแดงนี่ไผปลูกก็เกิดอยู่
บ่
ครับถ้าเป็นดินทรายนั่นขอร้องอย่าไปปลูก
อืม ต้องศึกษาดีๆก่อนเนาะ
ครับ แม่นไผก็สร้างสิมันจบมาเกษตรได้ก็สร้าง ถ้าดินทรายอย่าปลูกเกิดขึ้นมาต้นโตเป็นกำลังเป็นดอกเป็นหยังก็เริ่มเสาลงตาย
อืม อืม
คือดินทรายเนี่ยมันสิเป็นดินแน่น
อืมอืม
ครับยามฝนนี่แน่นดินอันนี้มันสิเป็นดินช่องโหว่หลาย
โอ้มันระบายน้ำได้ดีบ่พ่อ
ครับ ครับเพราะว่าฝนตกมานี่ มันก็ดูดแห้งมาได้ก็สร้างก็เซาตกมันก็เบิด
โอ้
น้ำมันก็เบิดไปมันบ่หงคือดินทรายดินทรายคันปลูกคันฝนตกมาแห้ง
จ้ะ
มันก็แสะแล้วก็เป็นน้ำท่วมน้ำขังน้ำอัง
อืม
ดินแดงนี่บ่มี
ดินแดงบ่มี
ครับ
ดินแดงดีที่สุดเนาะ
ครับ
รสชาติก็สิดีเด้เนาะพ่อเนาะ
ครับถ้าผมอยาก
อืม
เรียนให้พี่น้องเฮารับรู้รับทราบนำคือว่าดินทรายนี่ขอร้องอย่าปลูก
อืม
ปลูกเป็นลำไยได้อยู่ครับ
บ่
ลำไยเงาะไปยังสันได้อยู่ทุเรียนนี่ขอ้หา
โอ จ้ะเป็นพืชคือลำไยคือเงาะนี่ได้เนาะพ่อเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ก็ขายได้คือกันดูแลง่ายกว่าทุเรียนอีก
ได้ครับ ครับ
อืม
ได้ นี่แหละผมอยากให้พี่น้องเฮาแบบว่าคันสิปลูกที่ฝัง
มี อืม
ก็ให้หาพื้นที่หรือว่า คันมีบ่อนเขาขายเขาซื้อบอกง่ายๆดินแดงนี่ต้องเป็นว่าจะไร่หนึ่งสองไร่เฮาก็กุ้มกินแล้ว
บ่พ่ออ๋อ
พอกินครับ พอกิน
จ้ะ
ถ้าเฮารักษาไว้
อืม
คืออย่างของผมนี่4 ปีนี่ ปีที่5เนี่ยออกดอกนี่
อืมอืม
ออกดอก แบบว่ามันก็พอปลูกอยู่น่ะนะ
อืมพอเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
พอปลูกพอเฮ็ดพอทำ อย่างนั้นผมก็ว่างงานแล้วงานทางงาน
อืม
อันชุมชนหมู่บ้านผมก็เกษียณมานี่ก็6 ปีแล้วครับ
อืม
6 ปีแล้ว7 ปี7 ปีเข้ามาผมก็เลยมาศึกษาปลูกต้นนี้ชดเชยแทน
อืม
ผมก็อยู่กับหัวกับสวนบ้าน
จ้ะ
แล้วก็ เจาะบ่อเลี้ยงปลา
อืม
ผสมผสานไป
จ้ะ
แก่ทั้งเลาะแดนเลาะหยังผมก็สิล้มยูคาลงนี่ผมก็จะเอาบักนัดปลูกลงไปพู้น
โอ
ก้ำลัง
จ้ะ
วางโครงการไว้
อืม
ม้วนดินมันว่างเขาก็ให้เอาอันนี้มาแซมนี่คือมันหาหน้าที่พอก็เอามาแซม
เอาตัวนี้เป็นมันหานาทีบ่พ่อ
หาหน้าที่ครับ
โอ้หนูนำหาอันนี้อยู่พ่อต้นพันธุ์มันน่ะ
มันหาหน้าที่ นี่แหละมันหาหน้าที่
บ่ โอ้อยาก
ก็จังมาเอาคันอยากได้
เดี๋ยวจังมาเอาเนาะพี่น้อง
ครับ
แม่นทั้งเบิดแถวนี่บ่พ่อ
แม่นครับ
ว่าแต่มันสำปะหลังธรรมดาว่า
บ่ครับหาหน้าที่
โอ้
พุ่นผมก็ปลูกไปทางพุ่นอยู่ใต้พุ่นกับโอ้หลายกว่าม่วนนี่
จ้า โอ
ครับ
้
งามตัวใต้ นั่นเถียงเต่าเก่าลงไป
มัน โบราณพื้นบ้านเฮาเนาะ
ครับครับมันหาหน้าที่คือว่าเอามาหมกมาไว้หอมกินดี
หายากเด้พี่น้องเดี๋ยวนี้ อืม เอาหมกลงใส่
<laughs>
ขี้เถ้าข้าวเดียวก็สุกได้กินเนาะพ่อเนาะมันผุดี
ครับ แม่นแม่นแม่น
อู้ยเดี๋ยวหูมองแล้วบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวจังมาเอาก็ประมาณเท่าใดเนาะพ่อนี่
<laughs> มาเอาได้ครับผมปลูกไว้อยู่พุ่นหลายครับ
บ่
ครับหลาย
อืม ผลผลิตนี่พ่อขายจังไดบาดนี่หัวมันนี่มันหานาทีนี่
ผม บ่ทันได้ขายครับมีแต่ให้พี่ให้น้องเฮากิน
โอ
ไผ้มาก็เอา อยากได้ก็กลเอา
จ้า
แบ่งกันไปกิน
อืม
พี่น้องเฮาผมบ่ขายม่วนหมู่นี่ เพื่อพี่น้องเฮาไผอยากได้เอาพันธุ์ก็เอาไปปลูกไปฝังหรือว่า
อืม เออ
อยากกินก็มาโกนเอา
จ้า
บ่เห็นแก่ตัวยายพี่ยายน้องกิน
โอ
เป็นจังซั่นผม
้ นี่คือความสุขเด้เนาะพ่อเนาะโอ้
ครับ เฮาให้พี่ให้น้องเฮากินไปเฮาก็คิดว่าเฮา ม่วนในจิตในใจเฮาถือว่าได้บุญนะ
อืม
ผมคิดไปจังซั่น
จ้ะ
แต่ผมเป็นผู้นำชุมชนหมู่บ้านนี่ผมก็บ่เคยว่า มีปัญหากับลูกบ้านจังซั่นจังซี่
อืม
รถเรืออยากใช้ก็ให้ลูกบ้านเฮาเอาไปใช้
อืม
เป็นการเจ็บการตายหรือว่างานศพงานหยังเนี่ย
อืม
ผมก็ไปซอยเบิดทุกอย่างค่าน้ำมันบ่เกี่ยว
จ้ะ โอ
ผ้มบ่แม่นคนรวยแต่ว่ามันใจผมมันรวยครับ
โอ้
<laughs> ใจผมมันรวยครับ
นี่ล่ะเนาะ บ่ต้องท่าให้รวยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
จั่งซอยคนที่ ด้อยกว่าเฮาว่าซั่นซะเนาะ
ครับ ครับครับ
ให้ซอยเลยเออ
ถึงว่าเขามัน ด้อยโอกาสกว่าเฮาเฮาก็ต้องไปซอยเขา
อืม
ซอยเขาไปเดี๋ยวนี้ก็แม่บ้านผมก็ไปเป็นผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านอยู่ซุม
บ่โอ
ครับ ผมออกมาแล้วก็แม่บ้านก็ไปซอย
้จ้ะ แสดงว่าใจรักอีหลีเนาะ
ครับ
รักที่สิซอยซุมซนซอยพี่ซอยน้องเฮานะพี่น้อง
ครับ ครับ
ถ้าใจบ่มักอีหลีนี่เฮ็ดบ่ได้เรื่องงานหลวงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะต้องเสียสละอีหลี
คิดว่าผมชาวบ้านก็ยกย่องสรรเสริญอยู่ว่า
อืม
เป็นผู้นำสามสมัยนี่ก็บ่มีปัญหากับชาวบ้าน
อื
ครับ
มจ้ะ
บ่มี
อืม
จนเกษียณ
จนเกษียณ
ครับ
เกษียณแล้วก็ได้มาเฝ้าสวนมาเบิ่ง
หันมาเฮ็ดสวนผลไม้นี่ครับ
ปลูกก็ไว้ให้พี่ให้น้องกินนำแน่เนาะอันนี้คือจั่งซี้เด้อพี่น้องนี่ให้กบปลาพื้นที่ให้ว่างๆระหว่างแถวระหว่างรอผลผลิตจากบักเงาะบักทุเรียนเนาะพ่อ
ครับ ครับ ครับผม
เฮ็ดแบบนี้นี่มันดีกว่าเฮ็ดพืชเชิงเดียวจั่งใดพ่อเอาเว้าให้ลูกหลานเราฟังแหน่
เว้านำผมว่าคันเคยพืชอันผสมผสานนี่คือนำรอยอันพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่า
อืม
เอา พอเพียง เฮาอยากบักอื้อดอกมันบ่หรือยอดหรือหมากเฮาก็ได้กินครับ
อืม อืม จ้ะ
ปลูกบักถั่ว ดินสง
อืม
เฮาอยากเฮาก็ได้กิน มานัดข้าวโพด
อืม
ปลูกไป
จ้ะ
ปลูกในพื้นที่ของเฮาเนี่ยล่ะ คันไปเช่าเขามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับมันไม่เป็นในพื้นที่ของเจ้าของมันควรเฮ็ดครับ
อืม จ้ะ
แล้วก็ผมก็ปลูกแก้วมังกรสีชมพู
อืม
ราคาก็สูงครับ
โลจักบาทพ่อแก้วมังกร
เขามาเอาอยู่กับสวนนี่25 บาทครับ
25 บาทโอ้มันหนักพร้อมเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ฮอดมันใหญ่มาทัน
อ๋อ
ผมว่าสิขยายลงไปอีกอยู่ช่วงนี้
จ้ะ
แต่ว่าก็ให้มันว่างจักหน่อยก่อนผมงานว่างบ่มีว่าง่ายๆครับ
เออ เฮ็ดตามกำลังเจ้าของไปเนาะพี่น้อง
ครับตามกำลังครับ จังว่าหมู่พวกก็เพิ่นก็มาชมอยู่ดอก
อืม
เห็นดีนำอยู่
จ้ะ
เฮ็ดแนวนี้ผมก็มักว่าซั่นมักก็เฮ็ด พอเฮ็ดได้เฮ็ดไป
ดีเลยเนาะพ่อเนาะรายได้
เฮาบ่ได้
ถือว่าพออยู่ได้บ่พ่อต่อปีนี่
พออยู่ได้ครับพออยู่ได้พออยู่ได้ครับ
จ้ะพออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้ บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยหยังดอก
มีความสุขพร้อมอืม
สบายใจผมก็เฮ็ดกระท่อมน้อย
อืม
เวลาผม อยากพักผ่อนผมก็มานอนเล่นอยู่ในความเย็นๆบ่จักร้องรำทำเพลงให้
อืม โอ้
สบายหัวอกหัวใจเจ้าของบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องอื่น
จ้ะ อืม
ก็ถือว่าบุญของเฮาล่ะ
อืม
สบายใจ
จ้ะ
ลูกเต้าก็มีอยู่แต่เขาไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยไปตาม
อืม
เขาอยากไปบอกง่ายๆซะ
โอ้
ผมก็อยู่กับสองตายายนี่ล่ะตายายก็ไปซอยบ้านเลยอย่างนี้ไปซอยอันพี่น้องไปถอนมันอยู่พุ่นนะเหี้ยพุ่นครับ
อืม จ้ะ เออ จ้ะ
<laughs> ไปซอยกัน
เออ
เพิ่นก็ว่าให้ผมเฝ้า สวนผมก็โหดหันโหดนี่อยู่นี่ติ
จ้ะ งามแฮงพี่น้อง ดินก็ดี
อยากให้เห็นบัดมันเป็นหน่วยครับ มันเป็นหน่วยน่ะจังมาเบิ่งอีก
จังมาเบิ่งอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับมาเบิ่งอีกมากิน มาเอาไปกินแล้วล่ะมันทั้งมาเบิ่งมาเอาไปกินว่ามันเป็นจังได
จ้ะ จ้ะ
สวนพ่อใหญ่คุณสร้างเป็นจังได
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเนาะเดี๋ยวฮอดยามเป็นหน่วยจังสิโทรหาพ่อ
ครับผมครับครับครับ
จังสิพาพี่น้องเข้ามายามพ่ออีกเทื่อนึงขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อจ้าสวัสดีจ้ะ
ครับผม ครับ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 สวัสดีครับ
โอ้พ่อเราจิตใจดีแฮงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือมันหาหน้าที่พี่น้อง นำหาต้นพันธุ์แบบยากเลยจ้ะมาพอแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้ามา
มาได้
ภาษากลางเอิ่นจังไดผู้มันหาหน้าที่คอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
สวนเราหล่มลื่นดีแห้ง ออกดอก ออกผล
อ่าฮะ
ยามมันสุกมันเป็นหน่วยจังสิพาพี่น้องเข้ามาใหม่จ้ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
ครับ